ครับสวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาประกอบอะไหล่ ชุดในฝาของเวฟ125ประมาณแล้วกันนะครับชุดนี้ก็คือลูกค้าฟิตท่อนบนใหม่เนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้งมานะครับ เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดก่อนนะครับในเรื่องของตอนนี้ผมก็คว้านลูกนะครับเป็นของลูกแอร์นะครับ ลูกแอร์ไซส์150นะครับเพราะว่าจากเดิมลูกค้ามาเนี่ยไซส์100นะครับก็ขยับขึ้นอีก50นะครับก็ อีก 0.050 มิลนะครับ ก็ทำการปาดหน้าเสื้อนะครับเนื่องจาก ฝาลูกเสื้อลูกค้าเนี่ยมันแลบตรงนี้นะครับนี่ ก็ทำการปาดใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวคลิปอาจจะประกอบให้ดูนะครับอาจจะประกอบให้ดูว่า ตอนประกอบเนี่ยประกอบยังไงบ้างนะครับ ประกอบเครื่องนะครับ ส่วนในเรื่องตัวนี้ผมจะพามาประกอบอะไรในฝาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปประกอบในตัวเครื่องนะครับ อะไรในฝาเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าผมทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ก็มี เปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่แล้วก็บ่าไม่ได้ตีบ่านะครับปาดบ่าใหม่นะครับนี่ เปลี่ยนหลอดปาดบ่าใหม่นะครับก็ ตอนนี้ก็ปาดบ่าโดยใช้เครื่องนะครับก็ไม่ได้บดนะครับแต่นี่ก็ ลูกค้าสั่งให้บดก็บดให้นะครับนี่ ก็ตำแหน่งสวยๆครับกลางใบเลยเห็นไหมนี่ดี นะครับ ก็ถ้าปาดแบบไม่ต้องบดที่ผมนะครับเอาไปแล้วก็บดเคาะประมาณสัก 30-40 ทีก็พอแล้วนะครับนี่ มาดูตัวเสียนี่ ตำแหน่งสวยๆนะครับกลางใบเหมือนเดิมนะครับ วาล์วก็ใช้เป็นวาล์วแท้นะครับฝาก็ล้างทำความสะอาดตัวฝาไม่ได้ปาดนะครับทุกอย่างอุปกรณ์ในฝาก็เดิมๆหมดเลยนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มประกอบกันนะครับว่าเราประกอบตัวไหนบ้างในอะไรในฝามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คว่ำฝาลงนะครับ ก็จะเห็นฝั่งนี้นะครับก็จะมีฐานสปริง
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับนี่ ก็จะมีแหวนรองสปริง นะครับนี่ ใส่เข้าไป แหวนรองสปริง ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งไอดีเอเสียเลย ใส่น้ำมันเข้าไป เดี๋ยวขออนุญาตหาครีมแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ก็มีแหวน อุ้ย แหวนรองสปริงนะครับนี่ก็ใส่เข้าไป ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีซีลกั้นวาล์วนะครับซีลกั้นวาล์วก็ ของแท้ Honda นะครับ นี่ มีคนขอให้ผมทำให้ลงนะครับ ตามจริงเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทำลงหรอกประกอบอะไหล่ในฝาว่าส่วนมากก็จะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือไม่เป็นนะครับนี่ซีลกั้นวาล์วแท้นะครับ ก็จะมีรหัสโค้ดนะครับเห็นไหมอยู่ใต้ล่างของซีลกั้นวาล์วนะครับนี่ สังเกตดูนะครับ ผมสังเกตจากตัวนี้นะ ซีลกั้นวาล์วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ใส่เข้าไปที่แกนวาล์ว นี่ใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็กดลงไปพร้อมกับวาล์วเลยนะครับนี่ กดลงไปนะครับนี่ มันก็จะเข้าพอดีก็เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งไอเสียก็ทำเหมือนกันเลยนะครับนี่ ใส่เข้าไปที่วาล์ว นี่ ทีนี้ก็กดลงไปพร้อมกับวาล์วเลยก็ปล่อยวาล์วไหลลงมาอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็กดลงไป น้ำก็จะเข้าพอดีปุ๊บก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ เมื่อกี้ลูกค้ามานะครับ ก็ ซิงเกิลวาล์วก็ใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะใส่เป็นสปริงนะครับ สปริงก็จะถี่ล่างหางบนนะครับ ถี่ก็คือ ข้อมันจะชิดกันนะครับ หางก็คือข้อมันจะห่างนะครับนี่ห่างอยู่ด้านบน ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีแหวนรองสปริงตัวบน หรือเรียกกันบางคนก็เรียกกันรีเทนเนอร์นะครับ ก็จะมีเกือกม้านะครับ เล็บม้าหรือว่าเล็บวาล์วนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับนี่ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป ต่อไปวิธีการใส่ก็ใช้นิ้วนะครับนี่ นิ้วเนี่ย ดันหน้าวาล์วไว้นะครับ ดันหน้าวาล์วไว้ ซองซินนี่แหละของเราเนี่ยนะครับ กับบล็อกหัวเทียน นี่ซองซินกับบล็อกหัวเทียน ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่ มือกดก็ได้นะครับ นี่ใส่เข้าไปในตรงไหน ก็กดลงเลย อันนี้ยังไม่เข้าดีเห็นไหมครับ อีกนิดนึง แล้วก็ใส่ไปใหม่ เข้าแล้วเห็นไหมครับนี่ เข้าแล้วนะครับ ฝั่ง ID ก็เหมือนกันเลยนะครับ ถี่ล่างห่างบน ใส่เข้าไป นี่แหวนรองสปริงตัวบนก็ใส่เข้าไป ถุง ใส่ซิลกั้นวาล์วเหมือนเดิมนะครับนี่ เกือบจะเข้าแต่เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่เข้า ก็กดใหม่ ไม่เข้านะครับ จะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมดูผ่านกล้อง ไม่เข้า เข้าแล้วนะครับเสร็จแล้ว ต่อไปก็ใส่น้ำมันครับนี่ บางคนถามทำไมต้องใส่น้ำมันนะครับเพราะว่าลดแรงเสียดสีใน การสตาร์ท ครั้งแรกนะครับ ต่อไปก็ เพลาลูกเบี้ยวนะครับหรือว่าแคมที่เรียกกันนะครับ ก็ใส่น้ำมันชโลมไปตามลูกปืน ตามยอดแคมอะไรต่างๆนะครับนี่ ตรงที่มันเสียดสีครับทุกที่นะครับที่มันเสียดสีกัน ในตอนสตาร์ทนะครับก็ใส่ไปหมดเลยนะครับนี่ ประมาณนี้เลอะไม่เป็นไร โอเค แคมนะครับก็ใส่เข้าไปเลย เรียงดีๆนะครับถ้ามันตรงมันก็จะเข้าได้เลย นี่ก็หมุนดูนะครับลื่นไหมคล่องไหม ต้องไปฝืดไม่ติดไม่ขัดนะครับ ต่อไปก็ จะใส่ กระเดื่องวาล์วนะครับนี่ กระเดื่องไอเสียนะครับก็จะมีติ่งตรงนี้เห็นไหมนี่ สังเกตดูนะครับนี่จะเป็นติ่งตรงนี้นะ ID อยู่ไหน ID นะครับจะไม่มีนะครับ ID จะไม่มี อันนี้ก็คือแท้ติดรถเลยนะครับ ID ไม่มีแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว I ที่ ID ตัวนี้ก็มีตัว E นะครับตัว E เนี่ยน่าจะย่อมาจาก exhaust นะครับก็คือไอเสีย ใส่น้ำมันไปตามรูตามลูกปืนตรงนี้ นั่นนะ อยู่หลายนี้ก็ได้น่าจะเห็นกันอยู่ นะครับแกนสลักของไอเสียนะก็จะเป็นตัวยาว ใส่น้ำมันที่ลูกปืนตามแกน ใส่เข้าไป อุ้ย ลูกปืนแกนกระเดื่องนะครับก็ใส่ไปตำแหน่งนี้ นี่ กระเดื่องก็ใส่เข้าไป ครับ เอามือประคองไว้นะครับมือประคองไว้นี่แหละนะครับแกนกระเดื่องก็ ใส่เข้าไปในรูของกระเดื่อง อุ้ย ดูตำแหน่งของแคมด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนน็อตวาล์วมันจะยันนะครับมันจะยัน เพราะว่าเราปาดบ่ามันลง แล้วก็คลายน็อตนะครับนี่ คลายน็อตตั้งวาล์วนะครับคลายน็อตตั้งวาล์วออก แน่นมากเลยยังไม่ได้คลาย คลายน็อตตั้งวาล์วออกนะครับไม่ให้มันยัน โอเคนะครับก็ใส่กระเดื่องเข้าไปเห็นไหม ก็จะยัดแกนกระเดื่องง่ายแล้วนะครับนี่สุดแล้ว แค่นี้นะครับ ต่อไปก็เป็นฝั่ง ID นี่รูแกนกระเดื่องก็ตรงนี้นะครับ นี่แกนกระเดื่อง ใส่เข้าไปตำแหน่งนี้แป๊บ บางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็น่าจะยันอีกนะครับก็ คลายน็อตเบอร์9บางคันก็เขาไปเปลี่ยนมาก็เป็นเบอร์8ก็มี ขยับหานะครับขยับหา เข้าแล้วนะครับนี่ เข้าไปแล้ว ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ ใช้ล็อก ตัวนี้ก็ปรับทิศทางนะครับปรับทิศทางของ แกนกระเดื่องนะครับแล้วก็หมุน หาล็อกนี่ นี่ก็จะอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูค่อยดูอีกที นี่ครับก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้เลย นะครับก็ใช้ตัว T เบอร์ 10ล็อกได้เลย เอา ไม่ใช่ นี่ผมลืม กี้วิดีโอมันตัดนะครับ เพราะมีคนโทรเข้ามาอ่ะต่อไปมันก็จะใส่ตัวนี้นะครับตัวฝาปิดนะครับนี่ แล้วก็มีน็อตเบอร์ 10นะครับเอาก็จะหันออกด้านนอกนะครับอธิบายน่าจะเข้าใจไม่น่าได้ใส่ให้ดูนะครับนี่ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับเอาหันออกด้านนอกตำแหน่งก็อยู่ในประมาณนี้เลยตามรูปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปประกอบที่ตัวเครื่องกันนะครับประกอบเสื้อรูปประกอบฝานะครับแล้วก็ติดเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นฝาเดิมๆที่ทำการซ่อมบำรุงนะครับ ตอนนี้รับประกันเลยครับใช้งานยาวๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับใครชอบงานผมละเอียดไม่ละเอียดก็ อยู่ที่ ลูกค้าจะให้เวลาผมแล้วนะครับถ้าให้เวลาผมทำนานผมก็ มีโอกาสใส่ใจหลายๆจุดนะครับแต่ถ้าให้เวลาผมสั้นหน่อยผมก็ต้องเร่งตามงานนะครับก็บางอันอาจจะผิดพลาดไปหรือไม่ละเอียดบ้างนะครับแต่ถ้าให้เวลาละเอียดทุกตัวแน่นอนนะครับขอบคุณครับ